อาจารย์สกลผู้นำรถขนฝันสู่รถสานฝันตำนานฟุตบอลนักเรียน รถไม่แรงแต่แซงมาเข้าชิงบอลเจ็ดสี และเกมนี้มีจุติฟิมิโน่แห่งบอลนักเรียน no look goal ยิงไปทางหันไปอีกทาง และจุติวิตินยาแห่งบอลนักเรียน วรากรช่างเขียนดี man of the match ของเกมนี้ยิงไป สอง ประตูด้วย ยอมรับว่าผมติดตามบอลเจ็ดสีผ่านๆมาตลอดนะ แต่เกมนี้ทนกระแสไม่ไหวจริงๆ แอบเอาใจช่วยหมอนทองวิทยานะม้ามืดแห่งรายการนี้ แล้วก็มันสมคำล่ำลือจริงๆครับ หันหลังพลิกยิงด้วยขวาเต็มข้อ ยิงแถวสองเน้นๆเข้าสามเหลี่ยม ทะลุช่องมาล็อกหนีโกและยิงแบบไม่มอง และจบเกมอัสสัมชัญศรีราชา ต้านทานความร้อนแรงของม้ามืดแห่งวงการฟุตบอลนักเรียนขาสั้นไม่ไหว หมอนทองวิทยาชนะไป หก ประตูต่อ สาม แล้วที่บอกว่าม้ามืดคือม้ามืดจริงๆนะเข้าสู่รอบชิงได้นี่คือครั้งแรกของประวัติศาสตร์โรงเรียนหมอนทองวิทยาเลย แล้วแต่ละรอบที่ผ่านมานี่ทีมยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นนะรอบ สิบหก ทีมผ่านอัสสัมชัญธนบุรี รอบ แปด ทีมผ่านเทพศิรินทร์แล้วก็รอบรองชนะเลิศผ่านอัสสัมศรีราชา นัดชิงเตรียมเจอกับอบจชัยนาทที่ชนะหัวหินวิทยาคมไป ห้า ประตูต่อ สาม นัดชิงเล่นวันเสาร์นี้ที่สนามสุพัชราไสยที่ต้องน่าชื่นชมคืออาจารย์สกลนะไม่ได้รับเงินเดือนสักบาทหนึ่งมีเพียงเงินระดมทุนจากผู้ปกครองเท่านั้น แต่ด้วยใจรักในฟุตบอลนักเรียนนะรอบนี้พาทีมเข้าชิงอีกแล้วหลังจากเจ้าตัวเคยพาสุรศักดิ์มนตรีเนี่ยเข้าถึงรอบชิงมาแล้วกว่า ห้า ครั้ง ซึ่งตัวอาจารย์เองตั้งเป้าถึงแค่รอบ สามสิบสอง ทีม นอกจากนั้นคือกำไร แต่ณเวลานี้สู่รอบชิงแล้ว มันไกลเกินกว่าจะกลับหลังแล้ว สู้ๆครับ หมอนทองวิทยา